ซีพี ออลล์ เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบาย 7 Go Green 2021 เพื่อสิ่งแวดล้อม 24 ชั่วโมง ภายใต้การดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และบรรษัทภิบาล เพื่อสังคม ชุมชน และประเทศชาติอย่างยั่งยืน พร้อมเชิญชวนคนไทย ลดละเลิกใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อม
เซเว่น Go Green เนี่ย ก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นเราเปิด 24 ชั่วโมง และเซเว่นอีเลฟเว่นเรากำลังทำเรื่อง Go Green เพราะฉะนั้น พวกเราประชาชนทุกคนสามารถที่จะ Go Green ได้ 24 ชั่วโมง เพื่อสิ่งแวดล้อม 24 ชั่วโมง แรงจูงใจที่เซเว่นมองว่า ดึงดูดและจูงใจให้คนในสังคมมาร่วมแลกขยะ ก็คือการสร้าง awareness การสร้างการรับรู้ พอการรับรู้ว่าเอ้ยเซเว่นยังแยกขยะเลย เดินมาทีไรก็เห็นการแยกขยะ ผ่านหน้าเซเว่นทีไรก็เห็นการแยกขยะ อันนี้เป็นการสร้างการรับรู้ รับรู้เสร็จแล้วก็ไปทำนะครับ อันนี้คือการสร้างการรับรู้ เป็นการสร้างปลูกจิตสำนึก การประสบความสำเร็จเนี่ยหรือไม่เนี่ยเมนหลักใหญ่ก็คือขึ้นอยู่กับการปลูกจิตสำนึกครับ
โดย ซีพี ออลล์ ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจอย่างรับผิดชอบผ่านมาตรการต่างๆ ในการเพิ่มประสิทธิภาพและการอนุรักษ์พลังงานที่สอดคล้องกับแผนธุรกิจ และสร้างจิตสำนึกในการให้ความสำคัญของประเทศชาติภายใต้ปณิธาน ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน